เป็นคำถามแบบตรงไปตรงมาตามภาษาตรงไปตรงมาที่ตั้งคำถามว่าส้มกำลังเล่นอะไรอยู่ ประเด็นหรือกรณีที่ เขาเรียกว่ายอกกันไปย้อนกันมาระหว่างคุณกันจอมพลังกับคุณไอซ์รักชนก โดยคุณกันจอมพลังนั้นบอกว่าคุณไอซ์นี่แหละนะครับมาขอร้องให้ตนนั้น ช่วยในเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะในประเทศกัมพูชา นะเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณกันจอมพลังนั้นเอาจริงเอาจังเรื่องอาชายแดน ไทยกัมพูชาแล้วก็เรื่องการปราบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่คุณกันก็บอกว่าเอาหลังจากที่คุณไอซ์พูดถึงแล้วก็ไม่เห็นจะติดตามหรือจะเห็นมีอะไรที่มันต่อเนื่องเลย พูดง่ายๆก็หมายความว่ามาอิงชื่อ นะในฐานะที่คุณกันเนี่ยโด่งดังเรื่อง ชายแดนกัมพูชา มาเป็นประเด็นเพื่อแฝงทางการเมืองอันนี้ถ้าแปลความก็เป็นแบบนั้น นะจนคุณไอซ์ก็บอกว่าอุ้ยที่ขอให้คุณกันมาช่วยเนื่องจากว่าคุณกันเนี่ยสนิทสนมกับคุณธรรมนัส อ่าสนิทสนมกับธรรมนัสก็กระแทกเข้าไป ก็อยากจะขอให้คุณธรรมนัสที่ช่วยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็กลายเป็นประเด็นทางโซเชียล ทีนี้ คำถาม ที่ต่อเนื่องก็คือส้มกำลังทำอะไรอยู่ก็คือว่า ถ้าพรรคส้ม นะหรือพรรคประชาชนมองว่าการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะ จะต้องปราบกันอย่างจริงจังนะ คุณไปเลือกคุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร เพราะ การปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เอาจริงเอาจัง นะครับถึงขั้นเด็ดขาด ก็คือพรรคเพื่อไทย ก็คือนายกอุ๊งอิ๊งนั่นแหละ อ่าก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละที่เอาจริงเอาจังกับการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชา จนคุณอุ๊งอิ๊งต้องหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฮุนเซนหักหลังเอาคลิปมาเผยแพร่แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง ถ้าพูดถึงความจริงจังเอาจริงเอาจังคือพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย แต่คำถามทำไมล่ะพรรคส้มถึงไปเลือกพรรคภูมิใจไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วไปฟาดหวังจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ พรรคส้มหรือสสพรรคส้มจะต้องรู้ดีว่า นะระหว่างเขมรกัมพูชากับภูมิใจไทยกับเนวินกับอนุทินนั้นมันเป็นอย่างไรคุณต้องวิเคราะห์ก่อนใช่ไหมใครทำอะไรอย่างไร ถ้าจะเน้นเรื่องการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ควรจะเลือกพรรคใดเนี่ยคุณต้องรู้ นะว่าถ้าไปเอาพรรคภูมิใจไทยเอาคุณอนุทินมาเนี่ยอาจจะจริงจังต่อการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาหรือไม่ คุณต้องรู้ นะแล้วรู้แล้วไปเลือก เมื่อเลือกแล้วกลับมาตีหวังว่าจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ กระแทกคุณธรรมนัสคุณก็รู้ว่าคุณธรรมนัสเขาทำอะไร แล้วคุณไปเลือกพรรคภูมิใจไทยทำไมอันนี้เป็นคำถามของประชาชนแบบตรงไปตรงมานะนะครับไม่ได้คิดจะไปแว้งกับใคร ไม่ได้คิดจะแว้งกับใคร จนล่าสุดนะประเด็นเนี้ย คุณสุรินทร์คลังแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่อภิปรายใน รัฐสภาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในการพิจารณาเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ คุณสุรินทร์คลังแสงเนี่ยเปรียบเปรย ด้วยบทเพลงที่บอกว่า คนรัก คนลวง คนลวงเธอรักอ่ะ แต่คนรักเธอลวงอ่ะ <laughs> คนลวงเธอรัก นะคนรักเธอลวงนั่นก็หมายความว่า คนที่ลวง หมายถึงพรรคไหนไม่ทราบละเขาก็กระแทกเข้าไปเธอกลับไปรัก <laughs> ไปรักอนุทิน แต่พอคนที่รักเขาจริงๆคุณจริงๆและต้องการจะแก้ไขปัญหาจริงๆคือพรรคเพื่อไทยคุณกลับไปลวงอันนี้คือคุณสุรินทร์คลังแสงอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านมานี่แหละ พวกแน่ไปสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยในการจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมันยากคนที่อยากแก้จริงๆก็คือพรรคเพื่อไทย ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ถูกไหม ถ้าพรรคส้มหรือพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนมุ่งหวังในการที่จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชาอย่างจริงจังเอาจริงเอาจังให้มันเด็ดขาดราบคาบ มันต้องเลือกพรรคเพื่อไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะ ถูกไหม การที่ไปเลือกคุณอนุทินเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีย่อมรู้ดีว่าการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นคุณจะกระแทกยังไงไม่ใช่ มันแก้ไม่ได้หรอก นะครับแล้วเวลาขณะนี้คุณจะไปแก้อะไรได้คุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย นะมาเริ่มศูนย์ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะที่คุณกันจอมพลังเขาพูดถึงว่าอืมการที่มาขอร้องให้ผมช่วยนั้นมันเป็นแค่ทางการเมืองใช่ไหมที่เขาตั้งคำถามคล้ายๆแบบนั้น พูดง่ายๆคือมาใช้ชื่อคุณจอมกันจอมพลังเพื่อจะโหนในเรื่องของการ อ้างว่าจะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า เป็นการเล่นการเมือง หรือว่าเอาจริง อันนี้คือคำถามครับวันนี้ก็เลย สงสัยเลยว่า ส้มกำลังเล่นอะไรอยู่ ส้มกำลังเล่นอะไรอยู่แม่นะครับแล้วก็อดพูดถึงคุณสุรินทร์คลังแสงไม่ได้ผมชอบมากนะ การอภิปรายครั้งนี้ได้บอกคนรักเธอลวง แต่คนลวงเธอรัก มันจะไม่ได้ผลอะไรครับจำนงเชมคนฝากประเด็นนี้ไว้กับสังคมแล้วก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับส้มเขาเล่นอะไรอยู่ นะฮะเล่นการเมือง หรือว่ามุ่งการแก้ปัญหา ของบ้านเมือง ต้องคิดกันให้ดีคิดกันให้ละเอียดครับครับจำนงชัยมงคลไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ